สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ผมนายแพทย์ธนกร ศิริชัย ผมทำงานด้านโรคไตมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วครับ วันนี้ผมจะมาบอกเรื่องสำคัญมากๆ ที่หลายคนอาจไม่รู้ นั่นคือวิตามิน สาม ตัวที่ช่วยหยุดโปรตีนในปัสสาวะและรักษาไตของคุณได้ ก่อนอื่นผมขอสรุปสั้นๆ ให้ฟังก่อนนะครับ วิตามิน สาม ตัวที่ทุกคนควรรู้จักคือวิตามินดี สาม ควรทาน หกร้อยถึงแปดร้อย ไอ ยู ต่อวัน วิตามิน อี ประมาณ สิบห้า มิลลิกรัมต่อวัน และวิตามิน บี เก้า หรือโฟเลต สี่ร้อย ไมโครกรัมต่อวัน ถ้าคุณอยากรู้ว่าทำไมต้องทานวิตามินพวกนี้ ทานอย่างไรให้ได้ผลดีที่สุด ฟังต่อไปนะครับ คุณรู้ไหมครับ ว่าการตรวจปัสสาวะแค่ครั้งเดียว อาจบอกได้ว่าคุณมีความเสี่ยงต่อโรคในอนาคตหรือเปล่า ถ้าคุณดูที่รายงานผลตรวจปัสสาวะ มีตัวเลขบอกระดับโปรตีนในปัสสาวะ ถ้าเกิน ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อลิตร แสดงว่าคุณอาจมีภาวะโปรตีนในปัสสาวะ ซึ่งบอกว่าไตเริ่มเสียหายแล้วครับ ความเสียหายนี้เกิดขึ้นเมื่อระบบกรองของไตทำงานผิดปกติ หลายคนไม่รู้ตัวเลยว่ามีโปรตีนในปัสสาวะ บางคนมีแค่ชั่วคราว แต่บางคนมีตลอดเวลา ซึ่งมักเกิดจากโรคไตเรื้อรัง ที่สำคัญคือ ถ้าเราลดโปรตีนในปัสสาวะได้ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงที่ไตจะเสียหายเพิ่มขึ้นอีกครับ มาเริ่มกันที่วิตามินตัวแรกนะครับ นั่นคือวิตามินดี วิตามินดีช่วยไตได้หลายอย่างเลยครับ อันดับแรกมันช่วยลดการอักเสบของเนื้อเยื่อไต เวลาไตอักเสบระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายจะส่งเซลล์เม็ดเลือดขาวไปโจมตีเชื้อโรค แต่บางครั้งมันก็ทำลายเนื้อเยื่อปกติด้วย วิตามินดีจะช่วยควบคุมเรื่องนี้ได้ครับ อย่างที่สอง วิตามินดีช่วยปรับสมดุลความดันโลหิตในไต เวลาเนื้อเยื่อไตเสียหาย ไตจะพยายามเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปยังจุดนั้น แต่นานเข้าแรงดันมากเกินไปก็ทำให้เกิดการอักเสบและเสียหายเพิ่มขึ้น ซึ่งก็ทำให้มีโปรตีนในปัสสาวะมากขึ้น วิตามินดีจะลดการหลั่งฮอร์โมนและเอนไซม์ที่ทำให้ความดันโลหิตในไตสูงขึ้นครับ อีกหน้าที่หนึ่งของวิตามินดีคือ ช่วยสร้างสารต้านอนุมูลอิสระ สารต้านอนุมูลอิสระนี้จะช่วยลดความเสียหายจากสารที่เป็นอันตราย กระบวนการปกติของร่างกายอย่างการใช้ออกซิเจน หรือการย่อยอาหารก็สร้างอนุมูลอิสระได้ สารต้านอนุมูลอิสระจะจับกับอนุมูลอิสระและป้องกันไม่ให้ทำลายระบบกรองของไต ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของโปรตีนในปัสสาวะครับ การป้องกันของวิตามินดีอาจช่วยป้องกันการเกิดเนื้อเยื่อแข็งตัวในระบบกรองของไต ถ้าไม่มีเนื้อเยื่อแข็งตัวการทำงานของไตก็จะดีขึ้น ทำให้โปรตีนรั่วไหลในปัสสาวะน้อยลงครับ แต่ต้องบอกตรงๆว่างานวิจัยเรื่องผลของวิตามินดีต่อโปรตีนในปัสสาวะและการรักษาไตยังมีความเห็นไม่ตรงกัน การศึกษาในปี สองพันสิบเก้า ที่ตีพิมพ์ในวารสารจาม่าศึกษาผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ สอง กว่า หนึ่ง สามร้อย คน หลังจาก ห้า ปีวิตามินดี สาม ไม่ได้ทำให้การทำงานของไตดีขึ้นเลย แต่อีกการวิเคราะห์งานวิจัยรวมในปีเดียวกันที่ตีพิมพ์ใน Kidney Blood Pressure Research ดูผู้ป่วยเกือบ หนึ่ง ห้าร้อย คน พบว่าวิตามินดีหลายรูปแบบช่วยลดโปรตีนในปัสสาวะได้จริงครับ ดังนั้น คุณต้องแน่ใจว่าได้รับวิตามินดีเพียงพอตามที่ร่างกายต้องการ ตามคำแนะนำของ Kidney Disease Outcomes Quality Initiative ปี สองพันยี่สิบ บอกว่าวิตามินดีที่เพียงพอจำเป็นสำหรับคนที่มีไตเสียหายทุกระดับ แต่ต้องปรับตามคำแนะนำของแพทย์แต่ละคนครับสำหรับผู้ใหญ่อายุ สิบเก้า ปีขึ้นไป ควรได้รับ หกร้อย ไอ ยู ต่อวันเท่ากับ สิบห้า ไมโครกรัม คนที่อายุเกิน เจ็ดสิบ ปีต้องเพิ่มเป็น แปดร้อย ไอ ยู หรือ ยี่สิบ ไมโครกรัมต่อวันครับ หลายคนได้แสงแดดน้อยมาก ปริมาณที่แนะนำนี้คำนึงถึงเรื่องแสงแดดแล้ว การกินอาหารที่มีวิตามินดีตามธรรมชาติ หรืออาหารเสริมวิตามินดี ก็เป็นอีกวิธีเพิ่มระดับวิตามินดีในร่างกายครับ แต่มีข้อควรระวังนะครับ ประการแรก วิตามินดีละลายในไขมันและสะสมในเนื้อเยื่อของร่างกาย ถ้าทานมากเกินไปอาจถึงระดับเป็นพิษได้ คนที่มีนิ่วในไตหรือแคลเซียมในเลือดสูงต้องระวังเป็นพิษพิเศษ เพราะวิตามินดีอาจทำให้ระดับแคลเซียมที่ดูดซึมเข้าเลือดสูงขึ้น ซึ่งอาจทำให้นิ่วเกิดได้ง่ายขึ้น และสุดท้าย วิตามินที่มีวิตามินดีเกิน สี ศูนย์ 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 ไอ ยู ไม่ควรทาน โดยไม่มีแพทย์คอยติดตาม เรื่องเวลาทาน วิตามินดีทานเวลาไหนก็ได้ครับ แต่จะดูดซึมได้ดีที่สุดหลังทานอาหารที่มีไขมันดีๆ ตอนซื้อวิตามินดี คุณอาจเห็น สอง รูปแบบมีดี สอง หรือ อีโกแคลซิเฟอรอล กับ ดี สาม หรือโคเลแคลซิเฟอรอล หลายคนถามผมว่าต่างกันอย่างไร ผมขอบอกเลยว่าวิตามินดี สาม มีประสิทธิภาพดีกว่าในการเพิ่มระดับในเลือดในระยะยาวครับ อาหารที่มีวิตามินดีตามธรรมชาติสูง ได้แก่ น้ำมันตับปลาคอด ปลามันอย่างปลาซาบะและปลาแซลมอน ตับสัตว์และไข่แดงก็มีวิตามินดีสูง เห็ดที่โดนแสง ยู วี ก็มีวิตามินดีสูงด้วย อาหารเสริมวิตามินดีคือนมนมพืชโยเกิร์ต น้ำส้ม และซีเรียลบางชนิด อย่าลืมอ่านฉลากโภชนาการที่ด้านหลังบรรจุภัณฑ์เพื่อดูปริมาณวิตามินดีในอาหารเสริมนะครับ ต่อไปคือวิตามินตัวที่สอง นั่นคือวิตามิน อี วิตามิน อี เป็นวิตามินที่อาจช่วยลดโปรตีนรั่วไหลในปัสสาวะ และช่วยรักษาไตได้ วิตามิน E ให้ประโยชน์ต่อไตหลายอย่างครับ อย่างแรก วิตามิน E คล้ายกับวิตามิน D ตรงที่ช่วยลดการอักเสบและปกป้องเนื้อเยื่อจากอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะวิตามิน E ช่วยป้องกันอนุมูลอิสระทำลายเยื่อหุ้มเซลล์ นอกจากนี้ วิตามิน E ยังช่วยให้เซลล์ที่เรียงอยู่ในระบบกรองของไตซ่อมแซมตัวเองได้ผ่านกระบวนการที่เรียกว่าออโตฟาจี เซลล์ต้องทำออโตฟาจีเพื่อให้ทำงานได้ปกติ วิตามิน E ยังฉามจะช่วยให้เซลล์ประหยัดพลังงานโดยจำกัดปริมาณการทำออโตฟาจี วิตามินนี้อาจมีบทบาทในการทำให้ออโตฟาจีเสร็จสมบูรณ์ด้วย อีกทั้งวิตามิน E ยังช่วยลดการสะสมของของเสียในกระบวนการนี้ การปรับปรุงการบำรุงรักษาเซลล์ อาจช่วยปรับปรุงโปรตีนในปัสสาวะและการทำงานโดยรวมของไตได้ครับ มีหลายคนถามผมว่า ออโตฟาจีคืออะไร ผมขอบอกว่ามันคือกระบวนการที่เซลล์กำจัดส่วนที่ชำรุดหรือไม่ใช้แล้ว เหมือนการทำความสะอาดบ้าน การอดอาหารนานกว่า สิบหก ชั่วโมง จะกระตุ้นให้เกิดออโตฟาจีด้วยนะครับ การศึกษาที่แสดงประโยชน์ของวิตามิน อี ดูมีแนวโน้มดี การศึกษาเล็กๆในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nutrients ดูผู้ป่วย ห้าสิบเก้า คนที่มีโรคไตจากเบาหวาน และมีโปรตีนในปัสสาวะระยะเริ่มต้น แม้จะไม่มีการลดลงอย่างมีนัยสำคัญในการศึกษารอง แต่ก็มีการปรับปรุงในงานวิจัยเบื้องต้นครับ เมื่อคุณเลือกที่จะเพิ่มระดับวิตามิน E จำไว้ว่า ปริมาณที่แนะนำสำหรับผู้ใหญ่ สิบเก้า ปีขึ้นไปคือ สิบห้า มิลลิกรัมต่อวัน สำหรับคนที่มีปัญหาไต อาจใช้วิตามิน E ในปริมาณสูงขึ้น ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรค บางคนอาจใช้ระยะสั้น สองร้อย ถึง สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวัน แต่ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ การทานวิตามิน E มากเกินที่แนะนำอาจลดความสามารถของร่างกายในการสร้างลิ่มเลือด และอาจเป็นอันตรายร้ายแรงได้ การทานวิตามิน E ในระดับสูงเป็นเวลานานอาจเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งบางชนิดด้วย เหมือนวิตามินดี วิตามิน E ก็ละลายในไขมัน และสะสมในเนื้อเยื่อของร่างกาย การทานในระดับสูงเป็นเวลานาน อาจทำให้สะสมจนถึงระดับเป็นพิษได้ ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพหรือกำลังทานยาสำคัญมากที่ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนทานวิตามิน E เสริม วิธีทานวิตามิน E อาจส่งผลต่อระดับในร่างกาย ทานเวลาไหนก็ได้ แต่บางคนใช้วิตามิน E ช่วยนอนหลับและอาจชอบทานตอนกลางคืน เพราะวิตามิน E ละลายในไขมัน ควรทานกับอาหารที่มีไขมันดีๆ เพื่อดูดซึมได้ดีครับ ตอนซื้อวิตามิน E จำไว้ว่าอาหารเสริมแบบเดี่ยว อาจมีปริมาณสูงกว่าระดับที่พบในวิตามินรวม โดยทั่วไป ระดับเหล่านี้สูงกว่าขีดจำกัดที่แนะนำต่อวันที่ สิบห้า มิลลิกรัมมากครับ อาหารที่มีวิตามิน อี สูงตามธรรมชาติได้แก่เมล็ดทานตะวันและถั่วต่างๆ อย่างถั่วบราซิล อัลมอนด์และถั่วลิสง แต่ต้องระวังอัลมอนด์นะครับ เพราะมีออกซาเลตสูง ซึ่งไม่ดีสำหรับคนที่มีปัญหาไต จมูกข้าว สาลี และน้ำมันพืชอย่างน้ำมันดอกคำฝอย น้ำมันข้าวโพด และน้ำมันถั่วเหลืองก็มีวิตามินอีสูง แต่ผมต้องเตือนว่าน้ำมันพืชบางชนิด โดยเฉพาะน้ำมันคาโนล่าไม่ดีต่อร่างกาย ควรเลือกใช้ไขมันดีๆแทนครับ ผักอย่างฟักทอง หน่อไม้ฝรั่ง และพริกหวานแดงมีวิตามินอีสูง คุณจะพบวิตามินอีในผักใบเขียวอย่างผักโขม และอะโวคาโดกับมะม่วงก็เป็นแหล่งวิตามินอีที่ดีด้วยครับ มาถึงวิตามินตัวที่สามนั่นคือวิตามิน บี เก้า หรือที่เรียกว่าโฟเลตหรือกรดโฟลิก ตอนนี้เราจะพูดถึงประโยชน์ของวิตามิน บี เก้า ในการช่วยหยุดโปรตีนในปัสสาวะและรักษาไต วิตามิน บี เก้า มักจะต่ำโดยเฉพาะในคนที่มีโรคไตรุนแรง อย่างแรกเหมือนวิตามิน ดี และ อี คุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระของวิตามิน บี เก้า ช่วยลดการอักเสบและปกป้องเนื้อเยื่อไตจากอนุมูลอิสระ อย่างที่สอง วิตามิน บี เก้า ที่ใช้ในคนที่ฟอกไต อาจช่วยลดความเสียหายในจุดเข้าถึงการฟอกไตโดยลดการเกิดลิ่มเลือด อย่างที่สาม วิตามิน บี เก้า อาจช่วยลดผลเสียของฟอสฟอรัสในเลือดสูงในคนที่มีโรคไตรุนแรง ปัญหารวมถึงการจับกับแคลเซียมทำให้กระดูกอ่อนแอและเกิดหินเล็กๆในส่วนต่างๆของร่างกาย นอกจากนี้วิตามิน บี เก้า ช่วยย่อยกรดอะมิโนในเลือดที่เรียกว่าโฮโมซิสเทอีนในระดับสูง โฮโมซิสเทอีนอาจเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด การอักเสบของไตและลิ่มเลือดในคนที่มีโรคไตรุนแรงครับ การศึกษาขนาดใหญ่แสดงให้เห็นผลดีของวิตามิน บี เก้า ในการลดโปรตีนในปัสสาวะและรักษาความเสียหายของไต วารสาร American Journal of Kidney Disease เผยแพร่การทบทวนการศึกษาขนาดใหญ่ในปี สองพันยี่สิบ ที่เรียกว่า China Stroke Primary Prevention Trial การศึกษาดูผู้ป่วยกว่า หนึ่ง สามร้อย คนที่มีความดันโลหิตสูงและโรคไตเรื้อรังระยะต้นถึงกลาง ผลลัพธ์แสดงให้เห็นการลดลงมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการลุกลามของโรคไตในช่วง สี่ ปีหลังจากทาน บี เก้า ทุกวันครับ นี่เป็นตัวเลขที่น่าทึ่งมากเลย คำแนะนำสำหรับการบริโภคต่อวันขึ้นอยู่กับว่าร่างกายดูดซึมวิตามิน บี เก้า อย่างไร กรดโฟลิกคือรูปแบบของวิตามิน บี เก้า ในอาหารเสริมหรืออาหารเสริมวิตามิน ร่างกายดูดซึมกรดโฟลิกได้ดีกว่าโฟเลตหรือรูปแบบที่พบตามธรรมชาติในอาหาร ดังนั้นปริมาณที่แนะนำต่อวันของโฟเลตจึงวัดเป็นไมโครกรัมของโฟเลตเทียบเท่าต่อวัน ผู้ใหญ่อายุ สิบเก้า ปีขึ้นไปควรทาน สี่ร้อย ไมโครกรัม ของโฟเลตเทียบเท่าต่อวัน ปริมาณนี้เทียบเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ ไมโครกรัมของกรดโฟลิก และ สี่ร้อย ไมโครกรัมของโฟเลต โปรดทราบว่าการบริโภคกรดโฟลิกจากอาหารเสริมหรืออาหารเสริมวิตามินไม่ควรเกิน หนึ่ง มิลลิกรัมต่อวัน คนที่มีไตเสียหายระยะสุดท้ายอาจได้รับใบสั่งยาอาหารเสริมกรดโฟลิกขนาดสูง ห้า มิลลิกรัมต่อวัน แต่ควรทานอาหารเสริมขนาดสูงภายใต้การดูแลของแพทย์เท่านั้นนะครับ ข้อควรระวังที่ต้องปฏิบัติตามเมื่อทานวิตามิน บี เก้า วิตามิน บี เก้า และ บี สิบสอง ทำงานร่วมกับธาตุเหล็กเพื่อสร้างเม็ดเลือดแดง การทานมากเกินที่แนะนำอาจปิดบังอาการในคนที่ขาดวิตามิน บี สิบสอง นอกจากนี้การทานวิตามิน บี เก้า มากเกินที่แนะนำอาจเพิ่มการพัฒนาของมะเร็งบางชนิด เวลาซื้อวิตามิน บี เก้า คุณจะพบในวิตามินรวม วิตามินสำหรับคนท้อง และวิตามิน บี รวม วิตามินเมทิลโฟเลตก็มี สำหรับคนที่มียีนกลายพันธุ์ที่เรียกว่า เอ็ม ที เอฟ อาร์ ตรวจสอบฉลากอาหารเสริมวิตามินสำหรับปริมาณวิตามิน บี เก้า เพื่อให้แน่ใจว่าคุณกินตามที่แนะนำต่อวันครับ วิตามิน บี เก้า มีในอาหารหลายชนิด ผักใบเขียวเข้มอย่างรูโคลา คะน้า และผักโขมมีโฟเลตสูง ผักอื่นๆอย่างกะหล่ำดอก บรอกโคลี และหน่อไม้ฝรั่งก็มีโฟเลตสูง แหล่งอื่นที่มีโฟเลตสูง รวมถึงไข่ ถั่วยาง ถั่วแดง และถั่วลันเตา วอลนัท และเมล็ดแฟลกซ์ และสุดท้ายขนมปังและซีเรียลเสริมวิตามิน พาสต้า ข้าวโพด และข้าวที่มีกรดโฟลิกสูงด้วยครับ ผมแนะนำให้ทุกคนปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับประโยชน์ของการทานวิตามิน ดี อี และ บี เก้า เพื่อหยุดโปรตีนในปัสสาวะ และช่วยรักษาไตนะครับ ตอนนี้เราจะพูดถึงเมื่อไหร่ที่คุณควรปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับโรคไต ก่อนหน้านี้ในวิดีโอเราพูดถึงว่าโปรตีนในปัสสาวะเปิดเผยความเสี่ยงของคุณต่อโรคในอนาคต เราสังเกตว่าความเสียหายของไต อาจนำไปสู่ความดันโลหิตสูง เบาหวาน และหัวใจล้มเหลว พูดคุยกับแพทย์เกี่ยวกับวิธีป้องกันหรือรักษาความเสียหายของไต ซึ่งอาจช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีที่สุด เมื่อความเสียหายลุกลาม คุณอาจเริ่มสังเกตเห็นหลักฐานของโปรตีนในปัสสาวะ มันอาจดูเข้มมีฟอง หรือมีลักษณะคล้ายฟองครับ คุณอาจเห็นบวมที่แขนขาหรือหน้า เมื่อไตไม่สามารถกรองของเหลวส่วนเกินเข้าไปในปัสสาวะได้ ของเหลวที่เรียกว่า อีดีมาจะสะสมรอบตัว คุณอาจรู้สึกคลื่นไส้หรืออยากอาเจียน ความรู้สึกนี้เกิดขึ้นเมื่อของเสียสะสมในเลือด คุณอาจสังเกตเห็นกล้ามเนื้อกระตุกหรือตะคริว เนื่องจากความไม่สมดุลของเกลือและแร่ธาตุ อาการเหล่านี้อาจไม่ปรากฏพร้อมกัน และอาจค่อยๆแย่ลง พูดคุยกับแพทย์ทันทีถ้าคุณประสบกับอาการเหล่านี้ และถ้าคุณมีอาการเจ็บหน้าอกหรือหายใจลำบาก โทรเรียกรถพยาบาล หรือขอความช่วยเหลือทันทีครับ ปรึกษาผู้ให้บริการทางการแพทย์เสมอ ก่อนทำการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญต่ออาหารหรือวิตามินของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณมีภาวะไตหรือกำลังทานยาใดๆ สรุปง่ายๆ ให้ทุกคนจดจำนะครับ วิตามินทั้งสามตัวนี้คือวิตามินดี สาม วิตามิน อี และวิตามิน บี เก้า อาจช่วยปกป้องและรักษาไตของคุณได้ แต่อย่าลืมว่าต้องทานในปริมาณที่เหมาะสม ไม่ใช่ทานมากเท่าไหร่ก็ดีมากเท่านั้น และที่สำคัญที่สุดต้องปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอครับ ผมนายแพทย์ธนกรศิริชัย ดูแลสุขภาพของพี่น้องทุกคนมากกว่า สามสิบ ปี ผมอยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี มีชีวิตที่มีคุณภาพ หากคุณมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องไต อย่าลืมปรึกษาแพทย์ที่ดูแลคุณอยู่นะครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ สวัสดีครับ